สวัสดีค่ะ วันนี้สามีกลับมาเยี่ยมบ้านค่ะ และได้บอกกับภรรยาว่ารีบตื่นนอน แล้วก็แต่งตัวฉันจะพาเธอออกไปข้างนอกกับลูกที่ดิฉันได้ยินคำนี้ดิฉันก็รีบดีดตัวเองค่ะ
หลังจาก
รีบแต่งตัวอาบน้ำให้ตัวเองแล้วก็ลูกเสร็จสรรพเรียบร้อยถึงแม้ในใจดิฉันจะแอบสงสัยว่าได้ไปไสอีกนอกูมื้อนี้ตกไสนอเดินทางมาจากบ้าน
ค่ะ หลังจากที่เรา
30 นาทีค่ะ เราก็มาโผล่โรงแรมหรูโรงแรมนี้ค่ะ
มาอย่างน้อนี่สิมาอย่างน้อคือคิดยากแท้น้อ
ก็เริ่มกังวลค่ะเพราะเห็นท่าทางเหลียวหน้าเหลียวหลังของสามีแล้วดิฉันคงคิดว่ามึงสิพากูมาอย่างน้อมื้อนี้คือเขามาหม่องนี้เนาะจะสงสัยในใจแต่ดิฉันก็พาลูกเดินตามสามีมาแบบเชื่องๆค่ะ
ถึงแม้ดิฉัน
ส่วนลูกก็รู้สึกตื่นเต้นมากค่ะเพราะเห็นแสงสีเสียงครั้งแรกในรอบ1 เดือนค่ะ
มาเบิ่งไปนำกันข้อยสิไปตกไสมื้อนี้
หลังจากที่เดินตามก้นกันมาสักพักหนึ่งดิฉันก็เริ่มสงสัยค่ะเพราะสามีเริ่มดูกังวลค่ะ แวะดูป้ายโน้นป้ายนี่ค่ะอีหยังน้อสิเฮ็ดอีหยังน้อมื้อนี้สิได้เฮ็ดหยังน้อกิจกรรมเนาะสงสัยแต่ดิฉันก็เดินตามมาเรื่อยๆค่ะดิฉันก็คิดในใจว่าเป้าหมายของดิฉันคือห้องสีชมพูนั่นค่ะ
แต่ถึงดิฉันจะ
และดูโรแมนติกมากแล้วเราก็เดินตามไปค่ะฉันมาแอบเซอร์ไพรส์อะไรสักอย่างแน่เลยค่ะ
คงจะพาดิฉัน
แต่สุดท้ายแล้วเอาอีกแล้วหยุดอีกแล้วอีเกิ่งเลิงเล่ออีกน่าจะไม่ใช่แล้วค่ะทุกคน
ละ
น่าจะไม่ใช่ห้องที่โรแมนติกอย่างที่ดิฉันคิดแล้วค่ะ เพราะว่าน่าจะหลงทางค่ะ เดินกลับที่เดิมค่ะ จากที่เราเปลี่ยนเป้าหมายจากห้องสีชมพูเราก็มาเปลี่ยนขึ้นบันไดไปที่ชั้น
โอ้ย
3 ค่ะ เอาเราคือบ่พากูขึ้นลิฟต์คือพากูย่างขึ้นบันไดบัดทีนี้ฉันให้เหตุผลว่าเราควรจะเดินขึ้นไปค่ะ
สามีดิฉัน
เพราะว่าเราจะได้ดูวิวที่สวยงามของโรงแรมนี้ค่ะ
พุ่นนะความคิดมันนะเกาหลีปลอมบ่นี่สิพาไปไสหลงตลอด
เราก็เดินตามสามีขึ้นบันไดที่สวยงามของโรงแรมหรูติดกับสนามบินค่ะทุกคนถึงชั้น
เดินขึ้นมา
2 ลูกก็น่าจะหมดแรงค่ะ เขาก็เลยให้พ่อของเขานั้นอุ้มค่ะ ส่วนดิฉันภรรยาที่ดีที่สุดของเขา ดิฉันก็เดินตามเขาต้อยต้อยพร้อมกับดูวิวโรงแรมเหมือนที่เขาบอกดิฉันค่ะ <laughs> โรงแรมที่นี่บรรยากาศหรูหราหมาเห่ามากค่ะ
เมื่อย
มีคาสิโนด้วยเพราะมันติดกับสนามบินอินชอนลงบันไดมาแล้วจ้ะสรุปแล้วการขึ้นบันไดไปบ่มีประโยชน์ปะนายอะไรเลยค่ะหลงเช่นเดิมค่ะ
ลงบันได
แล้วเราก็เข้ามาที่ศูนย์อาหารแห่งนี้ค่ะใกล้แล้วเป้าหมายค่อยใกล้แล้วแต่ก็ยังบ่เห็นเป้าหมายเดินต่อไปค่ะ
ส่วนลูกชายที่น่ารัก
ของดิฉันก็เดินตำหน้าตำหลังแบบนี้ค่ะพอนายดูตื่นเต้นเพราะมันมีของเล่นด้วยนั่นมาหยุดอยู่หม่องนี้อีกแล้วเลี้ยวหน้าเลี้ยวหลังอีเกิงเลิงเล่ออีกแล้วฉันก็มาเจอจุดสะกดจิตค่ะ
ลูกชายของดิฉัน
ยืนเหลียวหน้าเหลียวหลังอีเกิงเลิงเลอฮ้องเอิ้นแม่ก้าก้าค่ะ
가자, 올라가자. 오름채 찾아봐. 오름채 어디에? 오름채. 오름채, 선출이야. 이거 어렵지? 호텔 처음이지?
봐봐, 봐봐.
ลูกร้องอยากได้ของเล่นสามีของดิฉันตัดสินใจบอกว่าฉันจะเคลียร์เองฉันสามารถพูดกับลูกได้แล้วเขาก็เดินไปที่ลูกชายของเขาบอกลูกว่าไปไปพ่อสิพาไปกินข้าวป้ามาสันสิจูงเอามือลูกจ้าลูกก็บ่ยอมจับมือนำตามภาพส่วนคนเป็นแม่อย่างดิฉันก็ได้แต่แอบซุ่มดูค่ะดูความสามารถของคุณพ่อจะจัดการกับลูกชายของเขาได้อย่างเขาก็ค่อยๆนั่งลงแล้วก็น่าจะให้เหตุผลกับลูกชายว่าซื้อไม่ได้นะลูกที่ไม่มีประโยชน์ข่อยคิดว่านะแต่ว่าไม่ค่ะมันได้รถหน่อยคันนี้ให้ลูกมันจ้า 300 เดินวนอยู่ในโรงแรมแห่งนี้เกือบ1ชั่วโมงค่ะโรงแรมอีหยังมาใหญ่โพดใหญ่โพกระดอกกระเดือสอดมองหันสอดมองนี้บ่ฮอดมองจักเทื่อใส่คันนี้ข่อยก็เลยพามือเจ้าแวะเบิ่งซะก่อนจ้าเบิ่งประติมากรรมของเขาเหลี่ยมยุบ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 อยู่มันแม่นอีหยังล่ะทองหรืออีหยังที่ทุกคนเดินตามดิฉันมาตั้งแต่แรกและนี่ก็คือเป้าหมายของดิฉันค่ะเรามาถึงแล้วค่ะชาบูพรีเมียมแห่งโรงแรมหรูและนี่เป็นเมนูอาหารค่ะ
เขาค่ะ เลยจ้า ไร มันเป็นสิ่งที่ไม่มี หลังจากที่เรา เราก็มาพ้อมอเตอร์ไซค์ จากที่ทุกคน เลิศ
หรูดูดีอลังการกินกับโชจูขวดน้อยขวดหนึ่งเอาโซนพุ่นนะถึกใจสามีข่อยได้แอบนัดญาติไว้ค่ะแล้วเราก็มากินชาบูพรีเมียมแห่งโรงแรมหรูโรงแรมนี้นั่นเองค่ะ
ให้จ้า
ฮอดหมองสักทีอันยอง